เจียบโป่งแล้วค่ะทานสามรสหวานกรอบนะจ๊ะ
<laughs>
ตามใจ
ใส่เครื่องเองนะจ้าไอติมจ้า
อืม
ตามมาเลยค่ะ ตามสาวหมวยมาเลย ไปไหว้พระกันค่ะ อู้สวย ประตูทางเข้าสวยมากๆเดี๋ยวพาพี่น้องมาไหว้พระนะคะตะลอนไหว้พระ ก่อนปีใหม่ แล้วสาวหมวยสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ อู้สวยมาก สวยมากๆค่ะ ว้าว พี่น้อง สวยบ่
อืมไม่เห็นยอดนะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับ
อู้สวยมากค่ะ สวยหลายหลายพี่น้อง นักท่องเที่ยวเริ่มมี มีอยู่ค่ะแต่บ่หลายเนาะ นักท่องเที่ยวบ่หลาย อู้สวย มันเหมือนเข้ามาในวังอะพี่น้อง เหมือนเข้ามาอยู่ในวัง ในวังแบบ เหมือน ละครพื้นบ้านอะในวังเหมือนละครพื้นบ้าน สวยสวยค่ะพี่น้องมาเที่ยวเด้อมาไหว้สักการะ สาวหมวยสิพาย่าง พาเดินดูค่ะ สวยคัก คลิปนี้จะพาเที่ยวไหว้พระนะคะ ทำไมจะพามาไหว้พระพี่น้อง เป็นทริปไหว้พระ ก่อนปีใหม่ ตลอดไหว้พระนะพี่น้อง เพื่อจะขอพรให้ เอฟ ซี ของสาวหมวย channel นะคะ เดี๋ยวเราไปจอด จอดรองเท้าก่อน นะคะเปลี่ยนรองเท้าก่อนพี่น้อง <laughs> จอดรองเท้า จอดรองเท้าก่อนค่ะ สมัยได้ดอกไม้ <laughs> ได้ดอกไม้มาไหว้พร้อม เข้ามาข้างใน อุ้ยรู้สึกเย็นค่ะพี่น้อง พาขึ้นไปข้างบน ได้ดอกไม้มาไหว้นั้น สมัยจะพามาไหว้พระขอพรค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ พาผสมความงดงามพี่น้อง จะสามารถจะพาขึ้นไป พาขึ้นไปค่ะ น่าจะมีทั้งเบิดเก้าชั้นนี่แหละพี่น้อง เก้าชั้น ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวพากันขึ้นไปชมวิวนะคะ ไป ตามสาวหมวยมาเลย จะพาพี่น้องขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ พาพี่น้องมาชมความงามนะคะ ของแต่ละวัดเนาะ อันนี้วัดอยู่ร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง มาชมความงาม ชมจิตรกรรมฝาผนัง สวยมากพี่น้อง นี่คือฝาผนัง เย็นเย็นพี่น้องอยู่ข้างในนี่เย็นเย็น พาขึ้นข้างบน เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ ทั้งหมดเก้าชั้นแต่ โอ้ นั่นคือข้างบนที่ขึ้นไปอีกเนาะค่ะ จะมีทั้งหมดเก้าชั้น เจดีย์เก้าชั้น ไป พาไปเบิ่งรายละเอียดพี่น้องสวยสวยค่ะ รายละเอียดสวยมาก เนาะ ลิ้นแลบแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เหลืออีกกี่ชั้น ทางมันก็จะแคบลงพี่น้อง สาวมวยก็จะ พาพี่น้องไป ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ใกล้แล้วค่ะมองเห็นความ แสงสว่างแล้ว พี่น้อง เพิ่งใส่เบื้องข้างล่าง เบื้องข้างล่างมา เห็นแสงสว่างแล้วพี่น้องแต่ว่า ตอนนี้คือขาสั้น ขาเริ่มสั่นแล้วค่ะมันเริ่มสูงเนาะ เริ่มสูงไปยอดแล้วค่ะ ทีมงานผู้หนึ่งลงไปแล้ว อู้สวยงามมากค่ะ ขาสั้นขาสั้นค่ะพี่น้อง ถึงแล้ว ทีมงานผู้หนึ่งลงไปแล้วพี่น้อง ทีมงานเขาลงไปแล้ว อะไรอะ ถึงแล้วค่ะ ที่เป็นสา รีริกธาตุนะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยสวยค่ะ สุคนก็ขึ้นมากราบไหว้ สักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล สร้างไว้พระพี่น้องมาไหว้เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลเนาะพี่น้อง จะให้เบิ่งบริเวณรอบๆ ที่ทุกคนมาสักการะนะคะ สวยมากค่ะ พระบรมสารีริกธาตุ โอ้สวยค่ะ เราสาวไว้สิพาพี่น้องมา ไหว้สักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อพี่เพื่อน้อง ของชาว YouTube สาวหมวย channel นะคะรับพรไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวหมวย channel พาพี่น้องมาไหว้สักการะพระธาตุนมัสการไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ พระมหาเจดีย์พระบรมพระธาตุพระสารีริกธาตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพันเตเจติตังเตเตติยังพุทธปรมะ สาริกธาธาตุง ศิลสานะมามิ พุทธปรมะ สาริกธาตุงศิลสานะมามิ พุทธปรมะสาลิ สาลีลิก ธาตุง ศิระสานะมามิ มีคาถานะคะคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อหังวันทามิ ธาตุโยข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุทั้งหลายที่สถิตอยู่ในจักรวาลทั้งหลายทั้งพรหมโลกและดาวดึงส์อหังวันทามิสัพพโสข้าพเจ้าขอนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงด้วย พุทธังธัมมังสังฆัง เอวัง ธาตุโย จัตตะลิสา สมาทันตะเกสาโลมา นาขาขีจะอหังวันทามิธาตุโย สาธุ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวหมวยทุกท่าน ขอให้ได้รับพรได้รับบุญกุศลได้เถิดสาวหมวย ขอเป็นตัวแทนพี่น้องทั้งช่องสาวหมวย channel นะคะพามาไหว้สักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่เข้าปีใหม่ปีหกห้าก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวหมวย channel ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านเนาะค่ะถูกหวยร่ำรวยเนาะ ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินมีทองเข้ามาในปีหกห้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยสาธุ
สวัสดีค่ะ ครับ มีอย่างอยู่ได้ไหนอยู่ อืม
ที่หยอก มาค่ะ หยอดตู้ ที่ดีไม่แห้ง สาวสาว
น้าของตาบอด
ทีมงานที่มาร่วมกันพี่น้อง
ทีมงานแสวง
<laughs> ทีมงานทีมงานเนี่ยค่ะทีมงานแสวงบุญ
ทีมงานแสวง
พาพี่น้องมา ไหว้พระ ไปเดินต่อค่ะ
ขอหรือยัง
ไป
พอแล้วเราไปถ่าย
ไป เราไปถ่ายวิวรอบๆสวยๆจะได้เห็นแบบเมืองร้อยเอ็ด เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะเราจะพาไปเบิ่ง รอบๆเมืองร้อยเอ็ด โอ้สุดยอดเลยตากล้อง พอพอสู้ๆพอเข้ามา
สู้
สู้ๆ
ค่อยดูไอ้กี่ได้เนี่ยตอดมาตอดมา
โอ
อยากกี่
้
ถึงค่ะ ไปให้ถึงเลย
มาให้ถึง มาให้ถึงพอเก่งมากค่ะอู้มีพอ
ถูกบุญหลายสายยาวเด้อ
พอพา นำทีมค่ะท่านพอ
ทำบุญค่ะก่อนปีใหม่ค่ะ
อี สู้ๆอู้เก่งมากเลยมาถึงยอด
ผู้ป๊อบรับโชคค่ะปีใหม่
ทางลงบันไดพี่น้อง ขาสั่นเลย <laughs> ขาสั่นเลย ชิมน้ำ โอ้ ทางแคบ สมัยสิเบื้องพี่น้อง ข้างล่าง สูงไหม สูงมากเลยค่ะขาสั่น อยู่ข้างบนดีขาสั่นเลยค่ะ ขาสั่นเลย พาพี่น้องมาฮอดที่แล้ว มาถึงที่แล้วค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เด้อมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ ถึงชั้นล่างแล้วค่ะ ดูจะพามาดูชมวิวพี่น้อง ของเมือง เกินร้อยนะคะเมืองร้อยเอ็ด พาสวยว่าพี่น้อง พามาชม นี่ชั้นบน อันนั้นจะเป็นยอดเจดีย์เนาะพี่น้อง ยอดเจดีย์ แล้วสาวจะพามาดูเมืองร้อยเอ็ดเนาะ มาดูรอบๆเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำที่เป็น สวยบ่พี่น้อง เก็บความสวยงามมาฝากค่ะ อันนี้ตรงจุดชมวิวนะพี่น้อง สามร้อยหกสิบองศา สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลย ที <laughs> มงาน ทีมงานมานำกันค่ะ อู้สวยมากพี่นุ่น สามร้อยหกสิบองศาเบิ่งพาพี่พาน้องเบิ่งบู๊ขาสั่นเลยพี่น้อง สวยไหมคะ เดี๋ยวลงไปก็จะเป็นเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เมืองร้อยเอ็ดมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องสาวไว้สิพาเที่ยว สามร้อยหกสิบองศา ของเมืองร้อยเอ็ด โอ้สวยค่ะ ยอดพระธาตุ อากาศดีดีพี่น้องอากาศเย็นสบาย สาวหมวยสิพายางรอบสามร้อยหกสิบองศาแล้วพี่น้อง ไปชมพร้อมๆกับสาวหมวย channel เลยค่ะ เมืองร้อยเอ็ด สวัสดีครับครับ สวัสดีค่ะ สิพาเดินชมเบิ่งวิวเรื่อยๆเนาะพี่น้องดื่มด่ำธรรมชาติ อู้สวยค่ะพี่น้องเอ้ย เมืองร้อยเอ็ด มาเที่ยวได้เด้อ แหมพี่น้อง แหม วันนี้แดดเริ่มออกแล้วเนาะค่ะ แต่เช้าๆนี่หมอกก็สิลง หมอกก็จะลง ช้างย่างอ้อมเลยพี่น้องสาวหมวยสิพาย่างอ้อม พาพี่น้องเขาย่างอ้อม ย่างอ้อมเบิ่ง วิวหลากหลาย มาเบิ่งทางนี้เนาะค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ สวยมากๆเลย แม่แม่ เบิ่งรอบๆพี่น้อง
อร่อยมาก
เออโอ้คน คนน้อย
สอง สองเดือนกับพามา
เออ มีบุญหลายแท้คนน้อย
อยากมาเห็น
อยากมาเห็น พี่น้องสาวหมวยพายางเบิ่งวิวรอบๆสามร้อยหกสิบองศา พออยู่ข้างบน
แล้วไปนั่งกินอะไร
ไปเราลงไปข้างล่างกันนะคะไปไปข้างล่างต่อค่ะ ตามสาวหมวยมาเลย แล้วพี่น้องลงมาแล้วค่ะ วัดเจดีย์ชัยมงคลนะพี่น้อง เห็นปะ ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ไปขึ้นรถรางกัน ไปสิย่างลงก็ได้นะคะ มันจะมีรถรางบริการ เย็น เย็นสบาย ค่ะ นี่ค่ะทางพุ่นสวยสวยพี่น้อง สวยไหมคะ อิ่มบุญบ่พี่น้องสาวหมวยคะ มาไหว้พระ <laughs> สวยมากๆเลยเป็นบุญตาหลายหลายพี่น้อง พญานาค สวยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยไหมคะ หันไปทางใดก็สวย ไป ขาลงไปแล้วค่ะ ร้อน ออกมาประตูแล้วพี่น้อง ส่วนทีมงานอยู่ทางพุ่น สวยมากค่ะ สวยไหมคะ สวยสวยค่ะ ทีมงานไปพุ่นแล้วทีมงาน สาวหมวยพามาเที่ยว ถ้าคิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ คิดฮอดเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว